สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขา,าพยาะปตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกหุนตุสพภพปิปานิโนเอตตาวตาจะอ,อัมเหหิสัมปะทางปุญญาสัมปะทางสัพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายาสีรังรกขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตุขดชันตุเทวตาคาตายี่สิบ สัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนาละขังมพันธามิสัพปโซสัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเชะนาละขั้มพันธามิสัพปโซสัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเชะนาละขั้มพันธามิสัพปโซ สัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชะนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตชนารักขังพันธามิสัพพโส ส for ัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระหลังระหันตานันจะเตเสนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเสนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเสนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จสดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิญ